ตอนแรกมันจะเป็นหนังเรื่องใหม่ชื่อชื่อชื่อเรื่องฮักเอ็ดเป็ดแต่พอดีได้โตโน่มาแล้วเอ๊มันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต่อจากส้มผักเซียนไหมก็เลยมานั่งคิดทบทวนใหม่กับผู้บริหารของทางเมเจอร์ทั้งหมดว่าเอ้าจากฮักเอ็ดเป็ดเปี้ยนเป็นส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยเลยตอนนี้ก็เป็นส้มปลาน้อยเลยไอ้ส้มไอ้ปลาอีน้อยไอ้น้อยไอ้น้อย ภาคก่อนนั้นคืออะไรนะส้มผักเซี้ยนคือไอ้ส้มไอ้พักไอ้เซี้ยนอันนี้ก็ส้มเหมือนกันแต่เกิดคนละที่ไอ้ส้มนั้นนะหักอ,อกเขาในเรื่องส้มผักเซี้ยนแต่ส้มนี้นไปดูเอาเองส้มคนนั้นเขาจะหักอ,อกอีกนี่อีกไหมและคนนี้อีกไหมสองคนเลยทั้งเตยทั้งเตยทั้งโนโ,โดยคนนี้แหละส้มครับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงคนีมันก็จะเป็นเรื่องของพ่อนี่ก็รักลูกก็เล่นนี่เป็นพ่อของนางเอกแล้วก็คุณฝนท่านสุนทรก็เป็นแม่ แม่นะเขาชอบคนนี้เขาเขาชอบรวยอันนี้เขาคนขี้เล่าเขาชอบคนกินเล่าก็เ,าเลยชอบคนนี้แต่คนนี้ตัวนี้คนนี้จริงใจคนนี้ก,จจก็จริงใจเหมือนกันจริงใจเหมือนกันพี่ผมเล่าคนเดียวเลยเนะี่ยอ๋อลูกชายโปรดิวเซอร์ลูกชายครับก็เลยจะชุลมุนไป,ไปนหน่อยหนึ่งกับเรื่องเขาทั้งสองคนเขาก็อาจจะเลือกไม่ถูกแลวแหละแต่แม่เนี่ยแม่กับพ่อเนี่ยชอบคนละแบบชอบผู้ชายคนละแบบ อันนี้ก็เห็นว่านะคะว่าน่าจะเลือกกันไม่ถูกอยู่เหมือนกันงั้นเลือกลุงดีกว่าเลือกลุงหม่ำเลยถ้าเลือกไม่ถูกเลือกใครไม่ถูกในเรื่องเขาแบบแต่เฉือๆกันหน่อยนึงก็ในคาแรคเตอร์ส้มค่ะเป็นแม่คาส้มตำก็คือเป็นบทบาทที่อุ้มยังไม่เคยได้ลองมาก่อนด้วยค่ะก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็รอคอยมาก เราคอยมากพอพอพี่ม่มบอกว่าอยากจะทําหนังที่มันเป็นเกี่ยวกับอีสานอีกแล้วก็มีความมีความเ,ออเชื่อมโยงกับข้มผักเซี้ยนด้วยอนะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมคิดถึงผมแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆหนังก็คิดถึงใช่ใช่ครับแล้วก็พ<อ>มาแฟนเลยนะครับบอกไว้ก่อน <c oughs> ครับต้องเล่นเป็นสองคน <c oughs> แล้วพออ่านบทแล้วผมว่ามันมันดีมากเลยครับบทมันดีมากมันน่าสนใจมากได้เจอกับ พี่พรสักของแสงได้เจอกับเต้ยได้เจอกับอุ้มได้เจอกับพี่หมามีเ่านร่องกับโคมเรียไรัมันมันคล้ายๆต่อเป็นเรื่องของน้องเป็นเรื่องของน้องคือตัวละครเดิมมันก็จะมีมีไอเซียนคแล้วก็มีพระมหาใจค่ะที่ได้เจอกันแต่ว่าตัวเราเองเราต้องเล่นเป็นไอ้น้อยด้วยไอ้น้อยกับไอเซียนมันเป็นพี่น้องกันป็นปาาแตดกันคนหนึ่งอยู่นครพนมมั้งอีกคนหนึ่งอยู่ครับ ครับผมก็เหมือนเป็นเจ้าของโรงงานครับเจ้าของโรงงานเป็นคนมีเงินในพื้นที่ครับจริงๆแล้วก็มีเงินอยู่แล้วนะจริงจริงแล้วไม่ค่อยมีครับครับก็มาหลงรักกับคุณป่าครับแล้วก็เหมือนจะเป็นคู่ปรับนะครับกับกับกับพี่โนครับสรุปชื่อส้มหรือชื่อปานะอันนี้ส้มเอ้ยอันนี้ส้มอันนี้อันนี้พี่ปาเอ้ยผ่ปาไอ้ของปาเออครับแต่ว่าไอ้ตัวไอเซ่เนี่ยเคยปิดวังกับไอ้ส้มมาแล้วนะ เหรอใช่ตัวเสียนพี่ชายเราอ่ะแล้วดันมาชื่อเดียวกันอีกเสียนแค่อยู่คนละจังหวัดเออผมก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนไหมก็ก็รักนางเอกเหมือนกันครับรักรักรักไม่แพ้พี่โน่นะครับก็อยู่ที่ว่าไม่รู้ว่านางเอกจะเลือกใครครับต้องต้องรอรอรอชมดูครับครับผมก็เป็นเมื่องเนี่ยติดอยู่ ก็คงก็แล้วแต่คุณหม่ำเขาเพราะผมผมผมยังไม่ดูบทเลยแต่ว่าเขาให้เล่นอะไรก็เล่นก็รู้มาว่าระบบเป็นพ่อของนางเอกว่างั้นแล้วใครเป็นเมียในเรื่องก็คงเป็นฝนฝนอะไรฝนธนาสุนตรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดยดูในเรื่องกันแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจบทเหมือนกันอ,อในเรื่องก็กุ้มๆหน่อยในเรื่องกุ้มๆหน่อยออก็เอาชีวิตจริงไปเลยอคุ <c oughs> ้มๆด้วยโอ <c oughs> <Okay. S 1> เคไปเป๊กไปด้วยเล่นไปด้วยเลยถูกต้อง <c oughs> ออวันนี้ก็เมื่อคืนก็โกหนหัวรอเล้วก็ได้เป็นพระเป็นมหาชัยต่อเนื่องแต่ย้ายวัดจำพรรษาแค่นั้นเองเออก็เป็นเรื่องราวของอีกแหละเนี่ยก็อีกแหละสามคนเนี่ยเห็นผมเป็นพี่ชอตพี่อ้อยเรื่องนู้มาปรึกษาอยู่นั่นแหละเป็นพระ เออมาปรึกคนอื่นก็เยอะแยะไม่ปรึกษาละมาปรึกษากับพระมหาชัยนี่แหละพอ <c oughs> เรื่องราวก็จะหยุดเท่านี้แหละ <c oughs> แล้วเป็นแล้วก็เรื่องคุณพอ่อคุณแม่เขาด้วยเป็นชอบต่างกัน <c oughs> พ่อก็จะโมโหโมแม่ก็จะโมโหรักรักลูกเขยคนละแบบ <c oughs> คนละคน <c oughs> นั่งเอกจะเลือกใคร <c oughs> อ่า <c oughs> บอกเลยเอาโตโน่ก่อนเลยวันนี้เลยนะ ผมมั่นใจแล้วเหรอครับที่ไม่มั่นใจแต่ว่าเจ้าของหนังเขามั่นใจครับผมก็29เมษายนครับปี2564ครับปีหน้าครับเจอกันครับผมส้มปลาส้มปลาน้อยครับเล่นเป็นส้มเอ้ยไม่ใช่น้อยน้อยอ้าวอุ้มแล้วค่ะเล่นเป็นส้มค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนต์เรื่องส้มปลาน้อยวันที่เทไหร่จ๊ะวันที่29เมษายนปีหน้าค่ะอ่าอุ้มเล่นเป็นส้มค่ะเต้ยผมนะครับรับบทเป็นปลานะครับ ก็ฝากด้วยครับนี่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงกับพี่หม่อนะแล้วก็พี่นุ่นะครับเป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กๆแล้ววันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเก้านะครับปีไหนเมษายนปีหกสี่ครับหกสี่นะครับอ่าพี่พรศักดิ์ครับผมสักครึ่บไหมรับบทเป็นพ่อของนางเอกนะครับครับก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเมษาปี 64อี่กสี่พอกันอย่าลืมไปดูการครับครับก็อขอบคุณทุกท่านครับอขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ